Hi, welcome to Decide Your Dream Channel นะคะ Channel ที่จะแนะนำให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาให้กับน้องๆที่กำลังหางานอยู่ตอนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ Welcome back to week number 4 Yay! ใครตามพี่มาถึง week นี้ถือว่าสุดยอดมาก เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้งานกันแล้วหรือยัง มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมเหมือนเดิมเลยนะ ส่งข้อความหาพี่ได้ตลอดเวลาสำหรับน้องๆที่ยังไม่รู้จักพี่นะคะ พี่เป็น CEO ของสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ และงานบริการ แล้วก็เป็นวิทยากรให้กับภาครัฐและเอกชนทั่วภาคใต้ รวมถึงที่สำคัญที่สุดเลยพี่เป็น Career Consultant นะคะ ที่จะส่งน้องๆ ดูแลน้องๆ ให้ได้งานที่น้องๆใฝ่ฝันนะคะ week ที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย น้องๆได้มีใครได้ walk in เข้าไปในบริษัทที่เราอยากจะทำแล้วหรือยัง พี่ว่าพี่ได้ป้อนความรู้แล้วก็ประสบการณ์ให้น้องๆ อย่างเต็มเปี่ยมมากๆ ส่วน week นี้นะคะเป็นเข้า week ที่ 4 แล้วนะ แล้วพี่จะแชร์ในเรื่องของ job description กับ job qualification ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ผ่านมาของพี่ที่แบบว่าทำงาน 6 ปีแรก ออกมันทุกปี <laughs> ปีละงานอะไรแบบนี้คือทำงานในแต่ละบริษัทไหนก็อยู่ได้ไม่ถึงปีแล้วก็ออกหมด พี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยเรียนรู้ประสบการณ์ความผิดพลาดจากพี่นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ว่าเฮ้ยพี่โนราบอกแบบนี้เราจะไม่ทำแบบพี่เขา เราต้องเปลี่ยนทัศนคติอย่างไรให้เราอยู่กับงานนั้นนานๆเนาะโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดถึงเรื่องงานในแต่ละงานใน week นี้นะคะ อย่าลืมนะคะน้องๆฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พี่ในการที่จะผลิตคลิปดีๆมาให้กับน้องๆ แล้วก็ให้น้องๆ save เวลาในการหางานได้มากที่สุด ก็คือน้องๆจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ความผิดพลาดจากพี่ แล้วก็ไม่ไปทำตามนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นนะน้องๆ พี่ได้ทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ข้างล่างใน Facebook นะ ถ้าใครสนใจตำแหน่งงานในคลิปนี้ โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของตำแหน่งที่พี่เคยทำเป็นงานแรก ซึ่งเป็น Gallery Manager พี่จะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็จะแชร์ข้อมูลกับน้องๆในเรื่องของ Job Qualification แล้วก็ Job Description ซึ่งน้องๆสามารถเข้าไปดูได้เลยเผื่อน้องๆคิดว่าแบบฉันอยากทำงานตำแหน่งนี้ รายละเอียดที่เขารับเป็นยังไงเนาะก็ตามไปดูกันใน Facebook ได้นะคะ น้องๆ คะ งานแรกเป็นงานที่พี่ทำเลยเป็นตำแหน่ง Gallery Manager น้องๆ บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย พี่โนราทำไม you ได้แบบตำแหน่งแรกก็คือได้เป็นหัวหน้าเลยเป็น Gallery Manager เพราะพี่จะบอกว่าออฟฟิศที่พี่ทำอะค่ะมีพนักงานกันอยู่ 5 คนในงานแรกนะคะ ก็จะแบ่งเป็นแบบ graphic design มี boss ใหญ่ มีเลขา boss แล้วก็มีช่างประจำของแกลเลอรี่แล้วก็ของพี่คนเดียวเนี่ยเป็น Gallery Manager ใช่ไหม Gallery Manager ที่พี่ทำนะคะ ก็จะเป็น everything jingle bell เหมือนกันก็คือว่า พูดคุยกับลูกค้าหรือพูดคุยกับ collector ที่เขาจะมาซื้อภาพเนาะเราต้องรู้รายละเอียดของภาพต่างๆ ที่เขาโชว์ในแกลเลอรี่ซึ่งตอนนั้นพี่จำได้มีทั้งหมด 1 2 3 4 4 ห้อง 4 ห้องใหญ่ก็คือภาพของพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนที่วาดภาพเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูซิลืมจนได้ นักวาดภาพเนี่ยเขาก็จะเอาภาพแล้วก็มาแขวนไว้ใช่ไหมคะ ดูซิพี่ภาษาสื่อสารไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ ก็เขาก็จะเอาภาพของเขาเนี่ยหลังจากที่วาดเสร็จมาแขวนไว้แล้วก็คนที่พวกเป็น collector นักสะสมภาพเนี่ยเขาก็จะเข้ามาดูภาพเหล่านั้นแล้วก็จะซื้อใช่ไหมส่วนหน้าที่ของ Gallery Manager เนี่ยเราก็ต้องรู้จักภาพเหล่านั้นดีว่ามันพูดถึงอะไรเกี่ยวข้องกับอะไร inspiration คืออะไร ราคาเท่าไหร่ ถ้าเราปิดการขายได้เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ ถึงที่นี้ก็เราก็ต้องตอนที่ไปก็คือศึกษาภาพนั้นๆ แล้วก็ทางแกลเลอรี่เนี่ยก็จะมีการจัด exhibition ให้กับแบบ คนที่สะสมภาพทั้งหลายเขาก็จะมาดูการจัด exhibition นะคะ เราก็จะมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว เราก็จะส่งการ์ดเชิญไปว่าวันนี้นะเราจะมีการ จัด exhibition นี้นะจะมีแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรก็จะมีเครื่องดื่มขนมอะไรต่างๆ ก็คือให้คนมาดูภาพ แล้วก็เขาก็จะได้มาซื้อนะคะ พวก collector เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบขาประจำอยู่แล้วว่าแบบว่าเวลามีภาพอัปเดตใหม่ๆเขาก็จะมาดูเราก็จะอัปเดตใน Facebook ของออฟฟิศเราเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ สื่อสารกับลูกค้ามากกว่า เป็นงานที่ใช้ look ใช้การสื่อสาร ใช้ภาษากับลูกค้าที่เข้ามา บางคนเขาถามนู่นถามนี่ เกี่ยวกับเรื่องภาพเราก็ต้องสื่อสารได้ และพี่มองว่าที่เขารับ ให้พี่เป็น Gallery Manager ตอนนั้นเอาจริงๆ พี่ก็งงเหมือนกัน พี่คิดว่าพี่ list มาเนาะ พี่รู้สึกว่า skill การสื่อสารพี่ค่อนข้างดีนะตอนนั้นถ้าแบบอายุ 20 22 23เพราะว่าพี่เดินทางไปต่างประเทศบ่อย ซึ่งภาษาอังกฤษ basic พื้นฐานหรือทั่ว ๆ ไปพี่พูดได้อยู่แล้ว แล้วก็การแต่งกายพี่เป็นคนชอบแต่งตัวมากก็เลยพี่คิดว่าด้วย total overall เขาไม่ได้เน้นว่า you ต้องจบปริญญาโทนะ หรือว่าอะไร แต่เขาต้องการคนที่ใช้ภาษา แล้วก็สื่อสารได้ดี แล้วก็แบบสามารถพูดคุยกับคนที่เข้ามาได้ ต้อนรับได้อะไรอย่างเงี้ย เออเขามองพี่ตรงนั้นเขาก็เลยยกตำแหน่งนี้ให้พี่รวมกับ เหมือนกับว่ายังไงล่ะ พนักงานในออฟฟิศมีกันแค่5คน ต่างคนก็ต้องต่างรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดี พี่ก็เลยคิดว่าแบบเขาคิดว่าพี่น่าจะ handle การรับลูกค้าได้ดี ตอนนั้นพี่ก็เลยคิดว่าพี่ได้งานเพราะเหตุนี้นะคะ ถึงที่นี้ก็คือที่สำคัญน่ะน้องๆก็จะถามว่าเออเฮ้ยทำไมพี่โนราออกล่ะ แล้วทำไม you ถึงออก เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วที่พี่ทำอ่ะตอนแรกๆพี่ก็ enjoy นะคะน้องๆ พี่รู้สึกว่างานมันเป็นงานที่สนุกมาก แล้วก็เวลาลูกค้าจะมาดูภาพหรือว่าจะมาซื้อภาพ แล้วเวลาจัด exhibition เราก็ต้องไปซื้อขนมนมเนยมาตั้ง แล้วก็แบบชงเครื่องดื่มนู่นนี่ แล้วก็พี่รู้สึกสิ่งที่พี่ชอบในงานนี้เนาะเป็นงานที่ enjoy มากก็คือได้พูดคุยกับลูกค้า บางทีได้เสิร์ฟเครื่องดื่มให้ลูกค้า แล้วก็อธิบายภาพนู่นนี่ แล้วก็รู้จักเป็นการส่วนตัวว่าเออเฮ้ยเขาชอบภาพแนวไหน เราจะได้offer เขาให้ถูก แล้วก็แบบ relationship อ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับพี่ติดต่อกับลูกค้าใช่ไหมคะ นั่นแหละเป็นสิ่งที่พี่ชอบการพูดคุยกับลูกค้า นั่นเป็นงานแรกที่พี่หาเจอว่าอ๋อนี่ฉันชอบเรื่องนี้ และสิ่งที่พี่ไม่ชอบก็คือเรื่องของ ตอนนั้นเหมือนพี่ไม่แน่ใจ พี่จำไม่ได้ว่าพี่ทำอะไรผิด แต่ว่าพี่โดนด่าแบบ คือโดนด่าเสียงดังมากแบบบอสตะโกนด่าพี่แบบ คือตวาดใส่ต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วพี่รู้สึกว่าพี่อายมาก แล้วพี่ก็ยังไงล่ะเหมือนกับหน้าแตกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่าคนที่บ้านเราไม่เคยทำกับเราแบบนี้ แล้วเรารู้สึกว่าเราเสียความรู้สึก แต่ว่าเราก็ยังคงอยู่ต่อนะคะ พี่จำได้ว่าพี่อยู่ต่อจนถึงสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้พี่ทำได้ประมาณ 5-6 เดือน แล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นแล้วพี่คิดว่าเออการที่เขาตวาดใส่เราเหมือนตอนนั้นจิตใจเรายังบอบบางอะเด็กๆ เหมือนกับเพิ่งจบมาใหม่ แล้วก็family เราก็ treat เราดีมากแล้วเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้เวลามีใครมาตะโกนหรือตะคอกด่าเราเราทำไม่ได้เลยเราแบบรู้สึกแบบอับอายมากขายหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เลยพี่ความรับไม่ได้ตรงนั้นเนี่ยทำให้พี่ออกจากงานทั้งที่พี่ชอบงานนี้แล้วพี่รู้สึกว่าตอนนั้นยังเด็กเนาะตอนนั้นยังเด็กพี่รู้สึกว่า ออกเพราะว่าคนตะโกนด่า แล้วก็เหมือนกับมันขาดความเป็น professional แล้วพี่รู้สึกว่าถ้าพี่รู้สึกไม่โอเคที่จะอยู่ที่ไหน พี่ก็จะไม่อยู่ พี่เลยเดินออก แล้วพี่รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ให้เกียรติตัวเองมากพอแล้วก็เราอย่างน้อยน้องๆ ตอนนี้ใช่ไหมเหมือนกับปีแรกเนาะเอาตีว่าปีแรกที่เราทำผิดก็คือว่า เราไม่พอใจโอเค เราไม่พอใจเรา sad เรารู้สึกกดดัน เพราะว่ามีคนตะโกนด่าเราต่อหน้าคนอื่น เรารู้สึกอับอายเราออก แต่อย่างน้อยพี่เรียนรู้ว่าหนึ่งเราเรียนรู้การให้เกียรติตัวเองว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องอยู่ แต่สิ่งข้อดีก็คือว่าอย่างน้อยงานนี้เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันโอเคที่แบบเราชอบงานพูดคุยกับลูกค้า เราชอบที่จะติดต่อสื่อสาร เราเป็นคนพูดเก่ง หรือว่า อะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราชอบแต่การที่เราไม่ชอบเนี่ยเพราะว่ามันไม่เป็น professional มากพอแล้วก็เราไม่ชอบให้ใครด่าเราต่อหน้าคนเยอะๆเรารู้สึกอายนั่นคือสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราไม่ชอบที่พี่เรียนรู้นะคะก็หลังจากนั้นอะประมาณหลังจากโดนด่า2อาทิตย์พี่ก็ออกแต่ถ้าพี่มองย้อนหลังกลับไปนะคะน้องๆพี่ก็ไม่อยู่อยู่ดีเพราะว่าการที่เราโดนด่าแบบนั้นมันรู้สึกอายพี่ก็ไม่อยู่อยู่ดีแต่ซึ่งน้องๆพี่ว่าน้องๆก็จะเจอแบบพี่นี่แหละแต่อย่างน้อยถ้าเราให้เกียรติตัวเองถ้าเราตัดสินใจว่าแบบออกแล้ว พี่อยากจะให้น้องๆหาสิ่งที่ชอบในงานนั้นและอาจจะมาจดในสมุดโน้ตเล็กๆก็ได้เพราะว่าตอนนั้นนะคะน้องๆพี่ยังแบบมืดแปดด้านยังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรหลังจากเรียนจบแต่พี่มองว่าอีกอย่างนึงคือเงินดีตอนงานตอนนั้นเริ่มที่ 14,000 ยังไม่รวมค่าคอมมิชชั่นนะก็คือ 14,000 เนี่ยพี่รู้สึกว่า มันดีจบใหม่ตำแหน่งดีแล้วก็ คุยกับลูกค้าชอบแต่สิ่งข้อเสียอย่างเดียวคืออย่างที่พี่เล่าเลยแล้วพี่คิดว่าพี่อาจจะทำอะไรผิดมากก็ได้ตอนนั้นแต่พี่อาจจะทำอะไรผิดมากก็ได้ตอนนั้นแต่บอสพี่อ่ะ เขาตะโกนด่าพี่พี่ไม่แน่ใจว่าผิดแค่ไหนพี่ลืมแล้ว แต่พี่ว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่ควรจะตะโกนด่าเนาะ ก็นั่นแหละก็เลยออกมาก็สิ่งที่ชอบสรุปเนาะสิ่งที่ชอบก็คือการคุยกับลูกค้าที่พี่ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็การติดต่อสื่อสารเงินเดือนตำแหน่งหน้าที่ชอบแต่ถ้าใครไม่ respect เราแล้วก็ให้เรารู้สึก down หรือว่ารู้สึก depressed พี่ไม่ชอบพี่ออกเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าน้องๆอ่ะจะต้องเจอแบบนี้เหมือนกันเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้เรียนรู้นะคะน้องๆการที่เราเก็บประสบการณ์ที่เรารู้ว่าเราชอบสิ่งนี้แล้วก็เราไม่ชอบสิ่งนี้ ก็เป็นการเรียนรู้อีกขั้นหนึ่งพี่มองว่าไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะ step up ต่อไปเรารู้ว่าเราต้องชอบที่จะพูดคุยกับลูกค้าเราอาจจะไปทำร้านอาหารหรืออะไรอย่างอื่นก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์แบบนี้ค่ะเป็นการเรียนรู้แล้วก็สำหรับน้องๆที่ยังไม่กล้าก้าวขาออกไปหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกลับไปดูวีคแรกนะพี่จะเตรียมพร้อมน้องๆตั้งแต่การ checklist เอกสารสมัครงานการเขียนเรซูเม่เขียน cover letter ทุกอย่างทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยน้องๆจะได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ต้องไปเรียนรู้หน้างานแบบพี่นะคะสิ่งนี้ที่พี่อยากจะแชร์ก็คือถ้าน้องๆกำลังอยู่ในงานไหนแล้วก็ไม่ชอบอะไรและถ้ารู้สึกไม่ดีแล้วก็แบบรู้สึกว่าโดนด่าหรือว่าทำอะไรที่มันเกินไปที่เราทำให้เรา lose self respect ที่รู้สึกว่า ถ้าเป็นพี่พี่ออก แต่ว่าบางครั้งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะ ว่าเราทำผิดหรือทำถูก ถ้าเราคิดว่าเราทำถูกแล้ว เราอาจจะให้เขาแบบอารมณ์เย็นลง แล้วก็ทั้งคู่เย็นลง แล้วเราค่อยหาเวลาคุยกัน แล้วก็อธิบายหาเหตุผลว่าเราผิดหรือถูก แต่ตอนนั้นพี่เด็ก พี่ไม่รู้เลยว่าเราควรจะทำยังไง พี่ออกอย่างเดียว คือพี่อาจจะผิดก็ได้นะตอนนั้น ซึ่งน้องๆก็ลองเอาเป็น step ไปคิดดูนะคะ ถ้ามีใครตะโกนด่าเราอย่างเงี้ย เราอาจจะกลับมามองตัวเองว่า เฮ้ย หรือว่าเราผิดจริง แล้วก็เราอาจจะกลับไปขอโทษพี่เขาว่า เออ เฮ้ย เราจะไม่ทำอีกแล้ว แล้วก็ เออ พี่เขาอาจจะขอโทษเราด้วยก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะใช้อารมณ์มากเกินไป background เขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะว่างานปัจจุบันเนี้ยหายากมากเด็กๆ เราต้องมีความอดทนแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาพูดคุย หรือว่าอยากจะได้งานแล้วก็ยังไม่มีเป้าหมายเนี่ยสามารถ book พี่ได้เลยนะ แล้วก็เลขาพี่จะทำการจัดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคลิปต่อไปจะเกี่ยวข้องกับงานอื่นๆอีกเช่นกัน ซึ่งคลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่ง Sales and Marketing ยังไงตามกันมาคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ